สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพบกับผมเจมส์ณัฐกุลจากช่องขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามารับชมนะครับ ที่ดินติดถนนลาดยางนะครับ เส้นนี้เลยนะครับผมคือที่ดินแปลงด้านหน้าของผมคือแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ สี่ไร่พอดีนะครับผมเป๊ะๆเลยนะครับ จะตั้งอยู่หมู่บ้านสะจระเข้ ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะอยู่ระหว่างสองหมู่บ้านนะครับบ้านสะจระเข้และบ้านใหม่นะครับผม ที่ดินนะครับ เป็นที่นานะครับผม เหมาะแก่การทำ บ้านสวนนะครับ ทำโคกไร่หนองนานะครับ จะมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ติดกับที่ดินนะครับที่ดินของเรานะครับ เพื่อนบ้านนะครับจะมีอยู่ประมาณ สองสาม หลังนะครับมีไม่เยอะนะครับผม ตอนนี้นะครับชาวบ้านนะครับ เริ่มออกทยอยมานะครับมาสร้างบ้านอยู่โซนนี้กันแล้วนะครับผม ตลอดเส้นทางนะครับจะเข้ามาที่ดินนะครับผมมาจากถนนสุรนารายณ์หมายเลขสองศูนย์ห้านะครับ จะมาที่ดินนะครับจะมีบ้านคนนะครับ เริ่มสร้างนะครับขึ้นอยู่หลายหลังแล้วนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับจะเหมาะแก่การปลูกสร้างบ้านสวนนะครับผม ไว้มาพักผ่อนนะครับผมมานั่งเล่นวันหยุดนะครับผม หรือซื้อไว้อยู่ยามเกษียณนะครับก็เหมาะเช่นเดียวกันนะครับ ขุดบ่อสักลูกนะครับนำดินนะครับที่ขุดนะครับ มาถมด้านหน้านะครับ ไว้ปลูกสร้างบ้านนะครับหลังเล็กๆสักหลังนะครับผม บรรยากาศดีนะครับเงียบสงบและไม่วุ่นวายนะครับ คนในเมืองนะครับคนกรุงเทพนะครับก็มาซื้อที่ดินนะครับอยู่โซนนี้กันเยอะนะครับผม เริ่มทยอยออก มาอยู่นอกๆกันแล้วนะครับ แนวเขตด้านหน้าของที่ดินนะครับ ก็จากแนวบ้านคนนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ผม ติดถนนลาดยางนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีความกว้างนะครับ สี่สิบ เมตรนะครับผม ทิศเหนือนะครับจะมีขนาดความกว้างนะครับ สี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ทิศตะวันออกจะมีขนาดความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตร และ ทิศตะวันตกนะครับจะมีขนาดความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ ลักษณะที่ดินจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะครับ ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ขนาดเนื้อที่ สี่ ไร่นะครับ เจ้าของที่ดินได้ร้องขายในราคา ไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ ราคานี้นะครับรวมค่าโอนและค่าภาษีแล้วนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะอยู่ในเขตรับผิดชอบนะครับ ของอบต.โนนไทยเลยนะครับผม จะตั้งอยู่ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยนะครับ อยู่ห่างจากถนนสุรนารายณ์หมายเลข สองศูนย์ห้า นะครับ เพียง สอง กิโลเมตรนะครับผม และอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะครับสำนักงานที่ดินนะครับผม สถานีตำรวจภูธรอำเภอโนนไทยนะครับ และธนาคารนะครับ สี่จุดสาม กิโลเมตรนะครับผม และอยู่ห่างจากอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ เพียงแค่ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะเข้าออกได้สองด้านนะครับ จะเข้าทางซอยนี้ก็ได้นะครับ คือซอยทางเข้าหมู่บ้านบ้านใหม่โคกพรมนะครับผม จากถนนสุรนารายณ์เข้าไปนะครับ ก็ระยะทางประมาณเดียวกันนะครับผมประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ หรือจะเข้ามาทางหมู่บ้านสระจระเข้ก็ได้นะครับ ระยะทางพอๆกันนะครับ ถนนนะครับ หน้าที่ดินนะครับ เส้นนี้นะครับ ดีมากนะครับ เพิ่งสร้างใหม่นะครับ ชาวบ้านนะครับ ก็ ออกมาสร้างบ้านนะครับ ก็หลายหลังนะครับผม น้ำประปานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับที่ดินนะครับ ส่วนไฟฟ้านะครับ ก็ต้องรอหน่อยนะครับผม รอขยายเขตเข้ามานะครับผม ถ้าบ้านสร้างหลายหลังนะครับ ก็รวมกันไปขอขยายเขตได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้นะครับ หรืออยากจะนัดชมที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปดศูนย์ ศูนย์ห้าเก้า สองสี่สองหก นะครับ หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์ห้าเก้า สองสี่สองหก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ